สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้เราอยู่กับ deck Zero Shuri กันนะครับ ก็เป็น deck อดีต meta ที่แข็งแกร่งมาอย่างยาวนานครับ เพราะตัวของ Shuri นั้นทรงพลังมากนะในสมัยก่อน ก่อนที่จะมาแนะนำการ์ดในวันนี้นะครับ ขอแนะนำพื้นที่เด่นพื้นที่ใหม่อย่าง Deep Space นะครับ ซึ่งความสามารถของ Deep Space เนี่ยคือข้อความของการ์ดจะถูกปิดใช้งานที่นี่ทำให้การ์ดอย่างเช่น Ebony Maw หรือ Red Skull เนี่ยเก่งขึ้นมาครับ เรามาดูการ์ดใน deck ของเราเลยนะครับ ใบแรกเริ่มที่ Zero เลยนะครับหนึ่ง Energy สาม พลังต่อสู้กับความสามารถ เปิดตัวลบล้างความสามารถของการ์ดใบถัดไปที่คุณลง ก็ใส่มาเพื่อลบความสามารถของการ์ดที่มีผลเสียใน deck เรานะครับ อย่างเช่นพวก Ebony Maw Typhoid Mary หรือ Red Skull เป็นการ์ดที่มีค่าพลังสูงแต่มีความสามารถที่เราไม่ต้องการ Zero ก็จะเป็นคนนำออกไปให้เราครับ ใบต่อมาเป็นไททาเนียหนึ่ง Energy ห้า พลังต่อสู้ ความสามารถของเขาคือ หลังจากที่ลงการ์ดใดก็ตามที่นี่นะฮะ การ์ดนี้จะจะสลับฝั่งครับ ก็เป็นการ์ดที่มีพลังเยอะมากครับสำหรับหนึ่ง Energy แล้วก็สามารถใช้ปิดเลนของคู่ต่อสู้ได้ด้วยครับ ถ้าเราลงดีๆนะฮะ ต่อมาเป็น Ebony Maw ครับหนึ่ง Energy กับ เจ็ด พลังต่อสู้ กับความสามารถไม่สามารถลงการ์ดนี้หลัง turn สามได้ แล้วก็ความสามารถต่อเนื่อง คุณจะไม่สามารถลงการ์ดที่ได้ ก็เป็น drop หนึ่งที่มีพลังต่อสู้เยอะที่สุดแล้วครับ ก็เราสามารถลงการ์ดเป็น Deep Space ได้ก็จะดีมาก หรือว่ามีการ์ดที่ปิดความสามารถอย่าง Zero หรือซาวรอนได้ก็จะทำให้การ์ดใบนี้เก่งขึ้นมากเลยครับ ต่อมาเป็น Armor สอง Energy สาม พลังต่อสู้กับความสามารถต่อเนื่อง การ์ดในพื้นที่นี้จะไม่ถูกทำลาย ก็ใส่มากันการ์ดเราโดนทำลายนะครับ drop หนึ่งก็จะโดนคิวมองเกอร์ฆ่ารัวๆหรือไม่ก็ตัวใหญ่ๆของเราก็จะโดนช้างขี่ครับ ก็เป็นการ์ดที่ดีครับ ต่อมาเป็นริซาร์ดครับสอง Energy ห้า พลังต่อสู้กับความสามารถต่อเนื่อง ลบสี่พลังต่อสู้ หากฝ่ายตรงข้ามมีการ์ดที่นี่สี่ใบ ก็ใส่มาเพราะว่ามีค่าพลังเยอะแล้วก็เข้ากับ deck ของเรานะครับ ที่ไม่ต้องการพลังของความสามารถของการ์ดนะฮะ ต่อมาเป็นซาวรอนสาม Energy สาม พลังต่อสู้ กับความสามารถเปิดตัวลบล้างความสามารถทั้งหมดออกจากการ์ดต่อเนื่องทุกใบทั้งในมือและใน deck ของคุณ ก็ใส่มาลบความสามารถของการ์ดอย่าง Ebony Maw ลิซาเลสเกาอะไรพวกนี้ครับ ต่อมาเป็นนางเอกของ deck นะฮะ คือ Shuri นั่นเอง สี่ Energy สอง พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัว หากคุณลงการ์ดใบถัดไปที่นี่ พลังต่อสู้ของการ์ดนั้นจะเพิ่มเป็น สอง เท่า ก็ใส่มาเพื่อเพิ่มพลังตัวใหญ่ๆของเรานะฮะ ให้ใหญ่ขึ้นอีก ถ้าทำได้เนี่ยก็จะมีโอกาสชนะเลนนั้นสูงมากเลยครับ ต่อมาจะเป็นชางชีนะฮะ สี่ Energy สาม พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัว ทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบในที่นี่ที่มีพลังต่อสู้เก้าขึ้นไป ก็เป็นเทคการ์ดใส่มากันตัวใหญ่ๆของฝ่ายตรงข้ามนะฮะ แต่ตอนนี้ก็เป็นเทคการ์ดใบอะไรก็ได้ จะเป็น Enchanted ก็ได้ครับ ถ้าเจอ deck อะไรบ่อยก็ใส่มากันได้ ต่อมาเป็น Typhoid Mary สี่ Energy สิบ พลังต่อสู้กับความสามารถต่อเนื่อง การ์ดของคุณจะลบหนึ่งพลังต่อสู้ ก็เป็น drop สี่ที่ตัวใหญ่และเข้ากับ deck เรานะฮะ ที่ไม่ต้องการความสามารถของการ์ดอยู่แล้ว ต่อมาจะเป็น Taskmaster ห้า Energy ศูนย์ พลังต่อสู้กับความสามารถเปิดตัว การนี้จะมีพลังต่อสู้เท่ากับการ์ดที่คุณลงก่อนหน้า การนั้นอยู่บนสนามด้วยนะครับ ก็ใส่มาไว้ Copy พลังของตัวใหญ่ๆของเรานะ ที่เราลงไปก่อนเพื่อปิดเกมได้ดีด้วยครับ ต่อมาจะเป็นเลสเกลนะฮะ ห้า Energy สิบสอง พลังต่อสู้กันเลย เป็นความสามารถต่อเนื่อง การ์ดฝ่ายตรงข้ามที่นี่จะมีบวกหนึ่งพลังต่อสู้ ก็เป็น drop ห้าตัวใหญ่ที่เข้ากับ deck เราแล้วก็ใส่มาทำเกมครับ ใบสุดท้ายจะเป็นชีฮักนะ หก Energy เก้า พลังต่อสู้กับความสามารถจะใช้ Energy ลดลงหนึ่งหน่วยต่อจำนวน Energy ที่เหลือใน turn ล่าสุด ก็สามารถใช้ปิดเกมคู่กับ Taskmaster ได้ฮะ สมมุติ turn ห้าเราผ่าน ชีฮักก็จะใช้แค่หนึ่ง Energy เราก็จะลงคู่กับ Taskmaster ได้ ทำให้ Taskmaster ได้พลังของชีฮักไป แล้วก็สำหรับการเล่น deck นี้เป็นยังไง ก็เชิญรับชมได้เลยครับผม เข้าสู่เกมที่หนึ่งครับ อ๋อ พื้นที่แรกไม่ชั่นสัตว์เลี้ยง ไม่มีผลกับเรา เราไม่มีการ์ดตัวเล่นเท่าไหร่ และเป็นตึกไทสเกเลียนนะฮะ เราลงอาร์เมอร์ไปเลย เรามี Taskmaster สองใบ เดี๋ยวคงได้ใช้ใช้ใบเดียว สุดท้ายเป็นฮาร่านะครับ ถ้าเราผ่านเราจะไม่ได้จั่วนะสิ ถ้าเราไม่ผ่าน เราจะไม่ได้จั่ว เอ้ย ถ้าเราผ่าน เราจะได้ลงคีฮัก turn หน้า แต่เราจะไม่ได้จั่วการ์ดต่อไปมาใช้อะลงฮิตมังกี้ไปก่อนก็ได้ฮักบัสเตอร์นะฮะ เป็นสี่ โอ้โห อยากเล่นซาวรอนนะเนี่ย ไทฟอยแมรี่ก็ได้ ผมไม่น่าสู้ฮาร่าป่ะ เขาสู้ฮาร่าด้วย อ่า แล้วเป็นเลสเก่า ก๊อปไทฟอยแมรี่ไป ครับ ว่าเราตัดสินใจถูก เทอร์นี้เราผ่านได้เลยนะ ว่าเทอร์หน้าเล่นทีฮาคู่ทัสมาสเตอร์อาว แล้วเป็นด็อกเตอร์ออคโตพุส โอ้โห ตัวใหญ่ๆเลย ถ้างั้นเราเล่นเลสเกาชีฮักได้เลยนะเนี่ย เล่นชีฮักกับคาเรนไหนดี เล่นขวาแล้วกัน ไม่น่าแพ้นะ โอเคครับ เป็นการแลกตัด จี จี ครับผม
ชัยชนะ
เข้าสู่เกมที่สองครับ โอ้ซาวรอนมาไวให้ ใช้ได้ อาร์เมอร์ก็มา เป็นเลมูเรีย ไม่มีผลเทิร์นแรกๆเป็นไททันนะฮะ เด็กเราไม่มี drop หกอยู่แล้ว ไม่มีผลกับเราเลย เป็นสตรอม
พายุ อยู่ในมือข้า
อืม เรามีไทฟอยแมรี่นะ อืม หรือเราจะมีโมนี่มอไททาเนีย ผมอยากเล่นไทฟอยแมรี่อ่ะ สแนปไปเลย ผมว่าเราได้เปรียบนะ ไซคลอป โอ้แย่แล้ว เทอร์นี้ไซคลอปเขาจะลดจนเท่ากันและเราจะแพ้ในที่สุด เพราะฉะนั้นเล่นเดสเกลไปก่อน save save อย่าบอกว่า Professor X โอ้โห
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
สไปเดอร์แมน แย่ละ เราไม่ได้ชนะแล้วล่ะ เล่นพลาดตรงนี้ ต้องลงเลนขวาเนาะอืม เราถอยดีกว่า ไม่น่าชนะได้ จี จี ครับ
ยอมแพ้
เข้าสู่เกมที่สามครับผมโอ้เป็นศูนย์คนนิ่งนะเหมือนเราไม่ชอบไปเลยซับเทอเรีย โอ้โห เป็น armor เหมือนกันซะด้วย ใจตรงกัน โอ้ The Big House ทำให้เราเล่นตัวใหญ่ไม่ได้ เขาเป็น deck อะไร deck เดียวกับเราหรือเปล่า เป็นคอสโมเหรอ อืม เล่นอย่างนี้ดีกว่า เอ๊ะแต่ Zero ไม่ติด ต้องเล่นแบบนี้ เธอหน้าเราเล่นเรสเกลอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น เล่นแบบนี้ไปเลยก็ได้นะ อ่า อย่างนี้ดีกว่า เซนทรี อือหือ โห Shuri มาช้าไปอ่ะ ผมเล่นสเกลซ้ายเพื่อให้ชนะซ้ายมาก่อนนะ ตรงกลางเสมอเราเล่นเทิร์นหน้าได้ ขวาเขาไม่น่าสู้แล้วล่ะ ใช่ไหม เขาสู้ขวาแฮะ อ๋อ เป็นหิน อือฮึ นั่นถ้าเราเล่นสเกลเลนกลาง เราจะแพ้อะไรได้บ้าง ถ้าเขาเป็นเด็กเดียวกับเรา ก็ไม่น่าแพ้หรือเปล่า ถ้าแพ้จะแพ้อะไรอยากรู้ ชีฮักเขาจะ ใช้ ห้า energy นะ เมื่อกี้เขาเล่นอะทูมา ไม่น่าแพ้มั้ง เซนทรีกับฮาเนช โอ้ เสมอพอดีอะดิ จี จี ครับ เราชนะยังไงได้บ้าง ไม่ได้เนาะ นี่ไงไทฟอยกับลิซ่าไง โอ้เราไม่เห็นเพลย์นี้เนาะ หก energy ไอ้หกเออ เล่นพลาดนะเนี่ย เข้าสู่เกมสุดท้ายครับ ซาลอนมาไวฮะ อีโบนี่มอเล่นซ้ายไม่ได้ถ้างั้น โอ้ ซาลอนไปเลย อ่าเมื่อเราจะโดนซาลอนก็ไม่เป็นไรนะ เล่นไปยังไงก็คุ้มกว่า อ่าเด็กเดียวกับเรา เราเล่น Zero อือหือ ดีฟสเปซก็มาฮะ ลงไทฟอนแมรี่ที่ดีฟสเปซ เราทัสมาสเตอร์กอบไทฟอยแมรี่ได้อยู่ ซันสปอร์ตกับไทฟอยแมรี่เหมือนกัน Shuri เรามาไง ผมลืมไปเลยว่าอีโบนี่มอ ลงไม่ได้ต้องเล่นอีโบนี่มอขวา ไม่เป็นไร เธอหน้าหวังให้ชีฮักแล้วก็เลสเกลขึ้นมาแล้วกัน นี่เลสเกลไง เป็นชีฮัก เป็นไททาเนีย เราจะโดนชางฉีเลนกลางไหมเนี่ย เขาจะเล่นเลนซ้ายหรือเปล่า เลนซ้ายเราเล่นไม่ได้ปะเล่นได้นี่หว่า อ๋อมันเล่นการ์ดหนึ่ง energy ไม่ได้เลยลงเลนซ้ายไม่ได้เฉยๆอืม น่าจะชนะนะ เขาเล่นอะไรสองตัวเลนกลางอะ ทาสมาสเตอร์ กับลิซ่า อืมนะครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ deck Zero Shuri ก็เป็น deck ที่ผมคิดว่าก็ยังเก่งอยู่นะครับ เล่นได้ถ้าใครเบื่อเบื่อ deck meta จะจัดแล้วก็มาลอง deck นี้ได้ครับ ก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หรือถ้าใครต้องอยากดู deck อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ